นักงานใหม่ของซาร่านะคะ น้องเทอริส
อาชีพที่อยากเป็นก็คือ Pet groomer ค่ะ
พี่ว่าน้องไม่ต้องเป็น pet groomer แล้วไปเรียนรัชดาลัยกับครูง้อดีกว่า
ไปเป็น pet groomer กัน
ไปกันเลยค่ะ
ไปกันเลย
น้องน่ารัก
เดี๋ยวกลับขึ้นไปโดนขนไหม
มันยังไม่ออกเลยแม้แต่ชิ้นเดียว
<laughs>
พนักงานใหม่หัวใจซน
หนูอยากเป็นยูทูบเบอร์ นักโบราณคดี
นักแสดงค่ะ
เชฟครับ กู้ภัย
นักพากย์ จิตรกร
คนดูแลสัตว์ นักฟุตบอลครับ ดีไซเนอร์ สัตวแพทย์ค่ะ
จากหลากหลายอาชีพในฝันของน้องๆ มาพบกับหนึ่งอาชีพที่น้องๆสนใจ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการพนักงานใหม่หัวใจซนค่ะ ซาร่าก็มารอน้องพนักงานใหม่ค่ะ ที่ได้ไปร่วมอีเวนต์เปิดออฟฟิศพิชิตพนักงานใหม่นั่นเองค่ะ และน้องเขาก็อยากจะเป็น pet groomer น้องเทอริสค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงธรรมกรเทริสพัชรานนท์เมอร์กวายค่ะ ชื่อเล่นชื่อว่าเทริสค่ะ เทริสอายุ 9 ปี เทริสอยากจะเป็นอาชีพ pet groomer ค่ะ เพราะว่าเราจะได้ทำงานกับน้องหมาอันน่ารักเยี่ยมเลยค่ะ ความฝันของเทริสเลย
พนักงานใหม่ของซาร่านะคะ น้องเทอริส มาถึงเป็นที่เรียบร้อยขออนุญาตเปิดประตูต้อนรับน้องเทอริสค่ะ
อาชีพที่อยากเป็นก็คือ pet groomer ค่ะ
พี่ว่าน้องไม่ต้องเป็น pet groomer แล้วไปเรียนรัชดาลัยกับครูง้อดีกว่า แต่ก่อนที่เราจะพาน้องเทอริสไปฝึกเป็นพนักงานใหม่กับเราในวันนี้ ต้องขอมอบบัตรพนักงานใหม่ให้กับเทอริสก่อนเลยจ้า เอาล่ะ
ได้เลยครับท่านอาจารย์
นี่สุดยอดมากเลยครับท่านลูกศิษย์พร้อมที่จะไปเป็น pet groomer หรือยังคะ
พร้อมแล้วครับท่านอาจารย์
ถ้าพร้อมแล้วตามพี่ซาร่ามาเลยทางนี้เลยจ้า
ไปค่ะ
ถึงแล้วนะคะ ตอนนี้ซาร่าก็พาน้องเทอริสนะคะมาถึงข้างหน้านี้แล้ว เพื่อที่จะมาพบกับคุณครูแจ็คที่จะมาสอนน้องเทอริสในวันนี้พร้อมไหมคะ
พร้อมแล้วค่ะ
และนี่คือครูแจ็คผู้มีประสบการณ์ในการเป็น pet groomer กว่า 11 ปี ปัจจุบันเป็นเจ้าของและผู้อำนวยการโรงเรียนฝึกอบรมตัดแต่งขนสุนัข
โอเคงั้นวันนี้พี่ซาร่าฝากครูแล้วนะ
โอเคค่ะ
แล้วเดี๋ยวเราไปเป็น pet groomer กัน
ไปกันเลยค่ะ
ไปกันเลย
พี่คะ เราจะเป็น pet groomer นะคะ อย่างแรกเราต้องทำอะไรก่อนเหรอคะ
เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์กันก่อนเลย
โอเคค่ะ
นะครับ เราจะต้องเรียนรู้ในเรื่องของอุปกรณ์ก่อน
โอเคค่ะ
นะครับอันแรกเลยจะเป็นหวีเขาจะเรียกว่าหวีเหล็ก เราจะต้องเอาไว้สำหรับหวีขนหมาให้มันแตกกระจายออกมา อันนี้เขาเรียก trimmer นะครับ มันจะเป็นอันเล็กๆ เราจะไว้ไถเท้าท้องก้น
นึกว่าจะถ่ายให้น้องกลายเป็น
ไม่ได้
ขนลงอ้าว
ถ้าน้องขนสั้นไม่ได้เลยนะครับเดี๋ยวน้องจะตกใจตัวเอง
ทำไมเหรอคะ
เวลาที่อยู่ในกระจก
เราจะตกใจแบบนี้ใช่ไหม
โอ้โหตกใจขนาดนี้ พี่ว่าน้องหมาจะตกใจน้องเทอริสมากกว่านะ การอาบน้ำตัดแต่งขนสุนัขเนี่ย โอ้โห ใช้อุปกรณ์มากมายกว่าที่คิดเลย เอาล่ะ เรามาลองดูกับสุนัขจริง ๆ กันเลยดีกว่า
เดี๋ยวเรามาลองกันเลยดีไหม
โอเคค่ะ
อ่ะอุ้มมาไหนอุ้มสิ มาใจดี น้องหมาที่เราอยู่บนโต๊ะเราจะต้องคล้องน้องหมาไว้ตลอดเวลาก่อนที่เราจะอาบน้ำเราเช็ดหูหมาก่อนไหม
ได้เลยค่ะหมาขอโทษนะถ้าทำให้เจ็บนะ
เราหยอดน้ำยาเช็ดหูสัก2หยด ลองซื้อต้องทำแบบนี้คลึงหูเขาเรียกคลึงหูอ่ะหยอดลงไป2หยด2หยดพอนะ
พอไหมคะ
อ่ะพอแล้วโอเคอ่ะไหนลองคลึงหูเหมือนเมื่อกี้
น่ารักน้อง
เห็นไหมไม่ดื้อเลย
เก่งจังเลย
เห็นไหม
ไม่สะบัด
หนึ่งสะบัด
สะบัดคือยังไงคะ
สะบัดหูให้ขี้หูมันออกมา ไหนลองสะบัดที่ของเราออกมาไหม
ไม่ออก
ไม่ออก จำไว้นะถ้าเราจะเป็น groomer ที่ดีนะครับหูหมาเราห้ามเช็ดเกิน3รอบเดี๋ยวหูน้องหมาเขาอักเสบ เขาจะเจ็บหู
น่ารัก
เห็นไหมน้องไม่ดื้อเลย
ไม่ดื้อเลย
ของเทอริสและคราวนี้
โอเคค่ะ
น้องหมาจะรอดหรือไม่รอด
ขึ้นอยู่กับหนู
ขึ้นอยู่กับเทอริสแล้วตอนนี้
เอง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 
เองไหม
ทำไรอ่ะหมางงนะเนี่ย
มัน feeling เหมือนเรา cotton bud ใช่ไหมคะ
ยังไม่สะอาดเลย
โอ้ทำไมมันออกยากจริงๆเลย
ต้องเอาเข้าไปงี้
ลึกขนาดนั้นเลยเหรอคะ
เห็นไหมนี่
โอ้
ถ้าเราไม่ทำความสะอาดให้เขา หูเขาก็จะอักเสบเพราะฉะนั้นเราเป็น groomer เรามีหน้าที่ทำความสะอาดให้กับน้องหมาทุกตัวที่มาอยู่กับเรา
เมื่อกี้เราเช็ดหูเสร็จแล้วเราทำอะไรต่อคะ
เดี๋ยวเรามาไถเท้าหมา สู้ไหม
สู้ค่ะ เพื่อนน้องหมาหนูทำได้ หูหมดเลย
แล้ว งั้นเทอริสทำข้างนี้เทอริสจับขาข้างนี้ เดี๋ยวกลับขึ้นไปโดนขนไหม
มันยังไม่ออกเลยแม้แต่ชิ้นเดียว มันต้องทำยังไงให้ออกเหรอคะ ไม่ต้องกลัวน้องเจ็บเลยเหรอคะ
ไม่ต้องกลัวครับนี่อ่ะอีกข้างนี้
ข้างนี้เราต้องทำให้ได้
ออกไหมครับ
พอได้อยู่ค่ะ
แล้ว รู้ไหมทำอะไรเราต้องไถตรงนี้
ทำไมเหรอคะ
การตัดขนที่ฝ่าเท้าทำให้สุนัขเวลาวิ่งและจะไม่ลื่นและช่วยทำให้ระบายความร้อนได้ดี
หมดแล้ว
มือสั่นเลยค่ะ
เดี๋ยวเรามาลองแปรงขนดีกว่าแปรงขนลงแปรงลง นั่นนะ
น้องพันกันเยอะนะเนี่ย
แปรงเลย
ขนน้องจะหลุดไหมนะ
แปรงแล้วบางขนมันต้องหลุด
ทำไมต้องหลุดล่ะคะ
หมาบางตัวเขาจะผัดขน
การแปรงขนจะช่วยทำให้ขนน้องไม่พันกันและที่สำคัญจะเป็นการช่วยผัดขนน้องด้วยนะ
เมื่อยไหม
นิดหน่อยค่ะ เดี๋ยวสะบัดแป๊บนึงนะคะ
นี่น้องเทอริสเมื่อยหรือจะผัดขนเนี่ยเฮ้
โอเคค่ะ หายเมื่อยแล้วค่ะ
นี่เอาฝั่งนี้ด้วย
น้องมองด้วย
เดี๋ยวน้องจะหลับแล้วนะ
เหรอคะน้องฟินเหรอ
เปล่าเมื่อย <laughs> แปรงหมดแล้ว <coughs> เดี๋ยวเราไปอาบน้ำกันเลยไหม
น้องน่ารัก
น้องเทอริสต้องผสมแชมพูก่อน
สมมุติเราจะใช้แชมพูของคนมาใช้กับหมามันก็ไม่ได้ใช่ไหมคะ
แล้ว ไม่ได้ค่ะไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าผิวคนกับผิวหมาไม่เหมือนกัน
แล้วก็เช็คใช่ไหมคะ
เช็ค
โอเคค่ะ อันนี้งานถนัด
เฮ้ยปิดนี้ด้วย
อ้าวตาย
เดี๋ยวเราอาบน้ำหมา เอาไว้ตรงนี้เอาไว้ตรงที่ขาก่อนเราจะไม่ไว้ตรงข้างหน้าเดี๋ยวหมาตกใจเราต้องเริ่มจากตรงก้นเพื่อไม่ให้หมามันตกใจแล้วก็มาเรื่อยๆเลย เห็นไหมครับเราเคลื่อนมานิดนึงเราจะไม่ให้น้ำเข้าจมูกน้องหมา
อาบน้ำน้องหมานี่ควรไม่เกินกี่นาทีเหรอคะ
ตอนที่เราอาบสักประมาณไม่ถึง10 นาทีครับ
น้องหมาจะได้ไม่หนาวใช่ไหมคะ
ใช่น้องหมาจะได้ไม่หนาว
เอาน้องหมามาอาบน้ำตัดขน grooming เนี่ยนะคะ ทุกอย่างเลย จะต้องใช้เงินเท่าไหร่เหรอคะ
ถ้าสมมติว่าแค่อาบน้ำอย่างเดียวเป่าแห้งอะไรพวกนี้เราจะคิดเงินเขาประมาณ300ถึง350ครับแต่ถ้าเขาตัดขนด้วยสวยๆนะครับเราจะต้องคิดประมาณ600ถึง700
วันหนึ่งเราสามารถตัดขน อาบน้ำน้องหมาได้กี่ตัวคะ
จะได้ประมาณสัก10 ตัว15 ตัว
โอ้เยอะนะคะเนี่ย
ถ้า10 ถึง 15 ตัวต่อวันเนี่ยวันหนึ่งก็ได้ 6,500 บาทเลยนะเนี่ย
โอ้สุดยอดหนูว่าหนูควรจะมาเป็นอาชีพนี้แล้วล่ะค่ะ
<laughs>
เท่ากับว่าถ้าเราตัดได้ทุกวันเนี่ยต่อเดือนเนี่ยเราจะได้ 195,000 บาทโอ้โหรายได้ดีพี่ลาออกจากรายการก่อนเดี๋ยวพี่จะไปเป็น pet groomer แล้ว
ว้าว โอ้โห รวยเลยค่ะ อาบน้ำเสร็จแล้วเราต้องทำอะไรต่อเหรอคะ
เดี๋ยวเราเช็ดตัวให้แห้งตรงนี้ครับแล้วเดี๋ยวเราไปเป่าไล่น้ำแล้วก็ไดอุ่นทีนึงเพื่อให้ขนเขาแห้ง
แล้วเสียงดังวันนี้น้องหมาไม่ตกใจเหรอคะ
ไม่ตกใจครับ
หนูยังตกใจเลย น้องหมาเก่งจัง
<laughs> ไปแล้วเสร็จแล้ว
มาแล้วโอ้โหเชิญเลยค่ะเดี๋ยวให้ครูแจ็คอธิบายหน่อยว่าการเตรียมตัวในการตัดขนของน้องหมาเนี่ยมีอะไรบ้างคะ
กรรไกรตัดขนสุนัขครับมันจะมีหลายรูปแบบกรรไกรทุกอย่างนะครับเราจะต้องใช้ให้ตรงกับสายพันธุ์ด้วยเพราะว่าเส้นขนแต่ละแบบมันก็ใช้ไม่เหมือนกันใช่ครับอย่างวันนี้เราก็จะมาตัดแต่งในส่วนของปอมเมอเรเนียนเดี๋ยวเราจะลองจับกรรไกรกันก่อนดีกว่าไหนปกติหนูจับง่ายกรรไกร
ไม่เหมือนกัน กันพี่ยังสะดุ้งเลย
ไม่ใช่
ไม่ใช่
Pet groomer เราจะต้องจับแบบใหม่เราจะใช้นิ้ว นางของเราสอดไว้นะครับแบบนี้
อ๋อเหรอ
นี่ ตอนนิ้วโป้งอยู่ตรงนี้
ใช้นิ้วนาง
อยู่ในท่านี้แล้วเราค่อยงับกรรไกร
เห มือนจับกรรไกรผสมกับดินสอพร้อมกัน
น่าลองพี่โป้
นิ้วนาง แต่งค่ะ ไม่ใช่
<laughs> นี่ครับ
คนละอย่าง
แล้วมันเปิด
นิ้วเกินตัดนิ้วออกไหมฮะ
นิ้วชี้ตรงนี้ นิ้วกลางตรงนี้
กล้องอินเสิร์ตปะคะ เห็นกรรไกรไหมดี เราจะได้ไม่ห่างกันไกล
<laughs>
เด็กจะมาเรียนการเป็น pet groomer ก็ต้องอยู่ภายใต้การควบคุมดูแลของคุณครูและแน่นอนอย่าไปเล่นกรรไกรเองนึกออกไหม
ค่ะ
ค่ะ
ต้องเล่นกันใกล้ๆเล่นกันไกล
ใช่ยังเล่นกันใกล้ๆคุณหมออีกหนึ่งโป๊ะครับผมตึง
ใช่ครับ
โอ้
ตึงตึงตึง
ตามมองไม่ทันเลยค่ะโอ้น้องหมามาแล้วลงมาทำ
มาแล้ว
น้องชื่ออะไรนะคะ
รัง น้องชื่อน้องเบาชูก้าตัดยังไงเหรอคะ
มันชื่ออะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันโอ้น้องหมาเราจะต้องใช้นิ้วเรา ไหนเขี่ยดูซิว่าเนื้อหูอยู่ตรงไหนใช้กรรไกรของเรา ตัดลงไปแบบนี้
เราตัดโค้งตามมือเลย
ตัดโค้งตามนิ้วเลย
ดูว่าหูเมื่อกี้
วิหูเรียบแล้วอ่ะ
น่ารั
นี่
ก
นางแบบของเรา
เอาละครูแจ็คทำให้ดูละทีนี้ละตาน้องเทอริสลองดูบ้างละครับเอาขนออกเอาหูไว้นะเทอริส
เฮ้ยได้อยู่ตัดไปปลายน้อง
แบบนี้เหรอคะ
<laughs> แบ่งแล้วเห็นไหม
แบ่งแล
ไม่น้
แบ่งแล
ว
้
ะ
ว
แหวงจริง
แบ่งจริง <laughs> แบ่งจริง
แกล้งน้อง ทำน้องแหว่งมาแล้ว
ยากไหม
ก็ยากอยู่นะคะ
บอกว่าเป็นแฟชั่นสอนให้ทำนง
มันเป็นแฟชั่น
ถ้าหลายแฟชั่น หมาก็จะไม่เหลือขนแล้ว
ค่ะ
เรามาตัดกันให้เสร็จเลยดีกว่า เนาะแล้วเราจะได้รับลูกค้าจริง
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะนางแบบของเรานะคะตัดขนออกมาได้สวยงามมากๆเลยนี่แต่ว่าวันนี้ครูแจ็คไม่ได้แค่มาตัดขนโชว์เฉยๆนะคะเพราะว่ามีภารกิจให้น้องเทอริสที่ทำในวันนี้ด้วย
ฮะ
คืออะไรคะครูแจ็ค
วันนี้น้องเทริสจะต้องมาช่วยครูแจ็ค1วันในการที่จะตัดขนน้องหมา รับลูกค้าด้วย
โอ้โ
โอเค
โอ้
ห
ไหวไหมครับ
โอเคค่ะ
เดี๋ยวเราจะปล่อยให้น้องเทอริสนะคะเป็นผู้ช่วยครูแจ็ค1วันเต็มๆเลยทำไมมองหน้าอย่างนั้นนะคะ
พี่ซาร่าไม่ได้ทำด้วยกันเหรอคะ
เดี๋ยวพี่ซาไปเล่นกับปอมๆอยู่ข้างในห้องรอเป็นกำลังใจให้ละกันนะคะมาลุ้นแล้วก็ให้กำลังใจกับน้องเทอริสค่ะ
บาย ตาได้
ครับ สวัสดีคร
สัวัสดีค่ะนี่ค่ะ
บ ไหนดูดิหมาดูไหม ไม่ดูจับเลย
ฝากน้องด้วยนะคะ
จับได้เลยครับโอเคอ่ะน้องอาซิ
อันนี้พันธุ์อะไรเหรอคะ
ชิสุครับ
ไม่รู้ชิสุ
เดี๋ยวครูฝนมาช่วยอีกคนนึงมานะครับ
สวัสดีค่ะ
ถอนขนหูก่อนเร็วเราต้องเอาขนหูออกให้หมดครับเห็นไหม
แต่หูน้องสะอาดมากเลยไม่มีขี้หูเลย
ลองทำไหมลองคีบไหม
เจ็บแล้วเหรอคะ
เจ็บแล้ว
หนูกลัว
นิดนึง
อันนี้คืออะไรเหรอคะ
สะบัดหูแล้วสบายหู กี่หยด
สองหยด หูน้องจะสะอาดไหมนะ
นี่
ตกใจ
<laughs> ตกใจไหม
ตกใจค่ะ โอ้ดึงขนมาได้ตั้งเยอะเลย ตั้งชื่อให้น้องว่า ส้มตำ
ส้มตำ อ่ะเช็ดหูเร็ว
เช็ดหูจอน้ำยา ตกใจ
อ่ะเช็ด
หัวใจแทบวาย
<laughs> เดี๋ยวครูฝนช่วย
ตกใจ มันสะบัดในเวลาที่เราไม่คิดว่ามันจะสะบัด หนูว่าปองแมลงเนี่ยง่ายกว่าเยอะเลย
ที่สอง <laughs> นี่ตัวใหญ่มาตัวใหญ่
ได้อยู่ไหมคะ
ได้ไหมได้แล้ว อ่ะอีกนิดนึง เก่งอ่ะนิดเดียว
เก็บตรงนี้หน่อย
เจ็บนิดหน่อย
<sighs> โล่งใจ
เป็นไง
กลัวน้องเจ็บ
เดี๋ยวตามครูฝนไปอาบน้ำกันโอเคไหมครับ
โอเคค่ะ
ค่ะเราไปอาบน้ำกันนะ
ส้มตำ
แต่น้องอาริมายืนตรงนี้
หนูยืนตรงนี้นิดนึง เราต้องเริ่มจากตรงตูดก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
น้องจะกลัวไหมนะ
แล้วก็เวลาเราใส่แชมพูตรงหน้าน้อง
เราก็จะ
จำได้ไหมคะเรา
ปิดนิดนึง
ทุกครั้งเราต้องปิดหูน้องด้วยนะ เพื่อที่น้ำจะได้ไม่เข้าหู แล้วก็ระวัง จมูก
ถ้างั้นเราเช็ดตัวน้องหมาเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เช็ดเสร็จแล้วเราได้กันเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเราเริ่มจากตรงไหนก่อนคะ
เราเริ่มจากตรงด้านล่างคือแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ตอนนี้เรามาขั้นตอนสุดท้ายก็คือลมอุ่น ตรงเนี้ยเป็นจุดสำคัญไม่ค่อยแห้ง
มันสำคัญยังไงเหรอคะ
ขนมันเยอะแล้ว มันจะเป็นบุ๋มๆเห็นไหมคะ
เดี๋ยวเรามาตัดขนกัน
โอเคค่ะ
นะครับเดี๋ยวไปหยิบกรรไกรให้ครูหน่อย
ได้เลยค่ะ เริ่มจากตอนไหนก่อนเหรอคะ
เดี๋ยวตัดตรงที่เท้าก่อนเห็นไหม ตรงนี้มันเป็น basic grooming เขาบอกตรงนี้
ค่ะ
นะครับ basic grooming เราทำอะไรบ้าง ตัดรอบเท้า แล้วก็ตัดหน้าให้ลูกค้า ตัดรอบเท้าน้องหมาให้กลมๆแล้วน้องเทอริสตัดข้างหน้าไหมไม่ตัดรอบเท้านี้
ยากเหมือนกันนะคะเนี่ย
ได้ไหม
ไม่ค่อยได้ค่ะ
ตัดตรงนี้ให้ได้ครับ แล้วให้ครูฝนเก็บงานให้
ส่งมอบกรรไกรให้กับผู้เชี่ยวชาญ
โอเค วันนี้เราอาบน้ำแล้วก็ basic groom ให้น้องหมาเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปส่งลูกค้ากัน ขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ เสร็จแล้ว เย้เย้
โอ้โห วันนี้สนุกสนานมากๆเลยนะคะ น้องเทอริสสนุกสนานไหมคะ
สนุกสนานมากเลยค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะครูแจ็คน้องเทอริสวันนี้
เก่งมากสำหรับวันนี้กับการที่เราจะมาเป็น Pet groomer เราเรียนรู้การเช็ดหูหมา การอาบน้ำหมา การไดขนหมา ก็ทำได้คล่องมากนะครับ แล้วก็เดี๋ยวน้องสลิดต้องพยายามฝึกอีกนิดนึง แล้วเราจะได้เป็น Pet groomer ที่มีความชำนาญ
ถือว่าเก่งมากๆเลย เก่งแบบนี้ครูแจ็คมีอะไรจะให้น้องไหมคะ
เก่งขนาดนี้เราก็มีหมวกพนักงานใหม่หัวใจซนมอบให้เลย
นี่ใส่ได้เลยจ้า
ใส่ได้เลยครับ
และแน่นอนนะคะขอแสดงความยิน้ดีให้กับน้องเทอริสด้วยค่ะ
เย
เย้
ก้าวแรกของการเป็น pet groomer นะคะ แต่ครั้งหน้าค่ะพนักงานใหม่หัวใจซนของเรานะคะ จะพาไปเรียนรู้กับอาชีพอะไร ห้ามพลาดค่ะ เย
เย้
้
เชอริสคิดว่าขั้นตอนตัดขนยากสุดค่ะ เกิดว่าเขาไม่ยอมเนี่ยมันก็เป็นผลไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะ อาจจะโดนงับงับชอบตอนที่แคะหูค่ะ มันได้เช็ดแล้วมันรู้สึกว่าเขาสะบัดหูแบบนี้ค่ะ มันน่ารักดี มันน่าสนใจตรงที่ว่าเหมือนว่าเราได้มีหมาเป็นของตัวเอง เราไม่ต้องเสียตังค์เลี้ยงเองค่ะ แถมยังได้ตังค์อีกด้วยเชอริสก็เลยคิดว่ามันน่าสนใจดีค่ะ
พนักงานใหม่หัวใจซน